ตอนนี้เราอยู่ที่ดิสนีย์แลนด์นะจ๊ะนี่
เรากำลัง โอ้โห คนมหาศาล เรากำลังจะไปตามหาลูกและแม่
คนมหาศาล ตอนนี้เราหลงกันกับลูกแล้ว เราจะต้องตามหากันให้เจอ เดี๋ยวเราดูบรรยากาศ สามร้อยหกสิบ องศานะจ๊ะ ว่าคนเข้ามาเยอะแค่ไหน ดูโปรดดูด้านหลังเรา นี่ด้านหลัง เยอะมาก
มหาศาล
มหาศาลเลย มันจะหมุนไปไหน
เอาก็แกบอกสามร้อยหกสิบองศา ฉันก็หมุนให้ครบสิ
ไม่สามร้อย สามร้อยหกสิบองศากล้องหมุนแล้วนี่อ้าวหมุนให้ครบเนาะที่สามร้อยหกสิบองศา นี่แล้วกลับมาที่ปราสาทเหมือนเดิม เป็นไงเป็นไง
สวยงามมาก
คนเยอะมากสวยงาม แม่นุ่นก็สวยนะเนี่ยขึ้นกล้องแล้วเนี่ย
ก็สวยอยู่แล้ว
ใช่ไหม อ่ะสวยอยู่แล้วเหรอ โอเค เดี๋ยวหันไปดูให้ดูให้ดูคนนะ นี่ดูคนท่านผู้ชม เป็นยังไง ตอนกี่ตอนนี้กี่โมงนะแม่
ตอนนี้หกอ่าสี่โมงเย็นค่ะ
สี่โมงเย็นหรือว่าเขามาถ่ายตอนช่วงเย็นๆถ่ายรูปสวย
เออคนเย็นๆตอนเย็นๆคนเยอะเนาะ
เออ
หรือว่ามันเยอะอยู่แล้ว มันอาจจะด้วยเสาร์อาทิตย์ด้วย
<laughs> เพราะว่าเย็นๆพระอาทิตย์ไม่แรงมาเขาอาจจะมีกลางคืนนะใช่ไหมแม่
อืม เพราะว่าเขามีพาเหรดจนสองทุ่มมีพาเหรดอ่ะ
ตอนนี้เรามาแต่เช้า อ๋อแสดงว่ามีทั้งวันทั้งคืนเลยนี่มีลูกโป่งด้วย
เออ
นี่ลูกโป่ง มี bobble bobble ปูเนี่ยชอบมาก bobble ตอนนี้แม่อ่านไลน์หาลูกเจอยัง
<laughs> ลูกบอกว่าแวะซื้อบับเบิ้ลอยู่ แต่
อ๋อ อยู่ทางที่
แต่ยังไม่ได้บอกว่าเจอกันหรือยัง
อ๋อแวะซื้อ bobble ตรงไหนล่ะแม่ ตรงนี้เขาก็ขายแม่
มันมีตลอดทางเลย เนี่ย เขาอยู่ตรงไหนเนี่ย
อ๋อ bobble
ตรงเอ่อทางทางเข้าเลยใช่ไหม
ทางทางออก เออ ทางออกอาคารนี้จำได้ โอ้แม่เจ้า ผู้คนหลั่งไหลเข้ามา ไม่ขาดสาย เยอะแยะมากเลย นี่เราให้ดูบรรยากาศมุม
นี่ก็ต้นนี้นี่ ที่ถ่ายมาก็ต้นนี้นี่
ใช่ไหม
ใช่แสดงว่าอยู่แถวนี้ ใช่ปะ
โอ้โห บรรยากาศ บรรยากาศนะถ้าท่านผู้ชม คนเยอะแยะมากเลย นี่ นี่เรากำลังจะเดินออกแล้ว แต่ว่าคนเขากำลังมาช่วงเย็นเนี่ยเยอะมาก เขาจะมาดูขบวนพาเหรด มีตอนสองทุ่มแม่นุ่นตอนนี้แม่นุ่นตั้งใจตามหา ตามหาลูก
เปล่ารออีเมลจากโรงแรม
เออ
โรงแรมยังไม่เห็นอีเมลมาเลย
อ๋อ ว่าเราอยู่ได้อยู่ห้องไหนใช่ไหม
ใช่
โอเค ไง โอ้โห สวยงามดิสนีย์แลนด์นี่คุ้มค่า คุ้มค่าที่มาเลยนะ แต่เราต้องมาประมาณ สามสี่ วัน ถึงจะเล่นเครื่องเล่นคุ้มทุกชิ้น
ถึงถึงจะคุ้มใช่ไหม
เพราะว่าวันนี้เราได้เล่นประมาณ ห้าหก ห้าหก รายการเราก็หมดวันแล้ว แล้วก็เหนื่อย
<laughs> หมดแรงแล้วใช่ไหม
หมดแรง นี่ต้นคริสต์มาสยักษ์มีความสูงมากสูงตึกกี่ชั้นไม่รู้นะ นี่ไงภาพที่ลูกถ่ายน่าจะเป็นอาคารนี่แหละ
ใช่ น่าจะถ่ายจากตรงนู้นมานี่เพราะว่าเห็นอาคารนี้
อ๋อถ่ายจากตรงนู้นเลย อ๋อเห็นอาคารนี้ใช่ไหม
อ่านั่นไงนู่น
นี่
ไอแอมอยู่นู่นเห็นแล้วใช่ปะ
อ๋ออยู่นู่นเอง
เออ แต่ว่าลูก เออ ลูกก็เธอเห็นละ
เออนั่นไงยาโซอาแอมนั่งอยู่นู่น
โอ้ยนั่นนั่นถ่ายกับมิกกี้
อ๋อมิกกี้เมาส์เหรอเออเดี๋ยวเราไปถ่ายรูปกับมิกกี้เมาส์ก่อนไหม
ได้ ไม่ไปค่ะ
ฮะ
<laughs> คิดถึงลูกแล้ว
อ่ะคิดถึงลูกแล้ว
ดูคิวก็ line up ยาว
อ๋อถ้าถ้ามี line up พ่อก็ไม่ไปนะ <laughs> ไม่อยากรอ
<laughs>
นอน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 เด็กที่บอกว่าอยากมาดิสนีย์แลนด์แต่ว่าพอไปเจอคิวหนึ่งชั่วโมงรถไฟเหาะขอกลับเลยครับท่านผู้ชม
เออแล้วแล้วรอหนึ่งชั่วโมงแต่ได้นึกขึ้นอะไรนะหนึ่งนาทีก็เลยแบบ upset มาก
Hello how are you
ได้อะไรคะ ขอตังค์ทอนด้วยค่ะ ใช้หมดหรือยังคะ
ยัง
<laughs>
ตอนตอนอยู่ก็พอนี่
แม่นุ่นเจอลูกแล้วนะจ๊ะ บ๊ายบาย